สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ Mitssubishi นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์แปด นะคะ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ ลงเล่มแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะทุกคน เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆนะคะ เปลี่ยนง่ายๆนะคะ ได้ครบทุกเกียร์นะคะ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยเรียบหรูดูดีนะคะ สำหรับภายในนะคะ คอนโซลหน้าก็โอเคเลยค่ะ ไม่มีแตกไม่มีนะรอยนะคะ ทุกคน เดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆสู้แดดกันได้สบายนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบเลยนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตกรางนะคะ ต้องไปแก้ไขเอานะคะ ขึ้นลงครบสามบานนะคะ ทุกคน เหลือหนึ่งบานไปแก้ไขเอานะคะ กระจกมองข้างสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้นะคะ สีสันรอบคันนะคะ ถือว่ายังสวยอยู่นะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่เยอะไม่น่าเกลียดนะคะ ทุกคน ภาษีปี หกสี่ ค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะคะ แต่มีเก็บโชคด้านหลังนะคะ ต้องไปอัดโชคใหม่นะคะ เพราะมันเด้งๆนะคะ เพียงไม่กี่ร้อยบาทนะคะ รถหน้าท้ายเดิมๆนะคะ บอดี้สวยไม่มีชนหนักค่ะ เอกสารเล่มนะคะ รอปิดไฟแนนซ์ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ ใครรอได้ทักไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สนใจไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนก็ได้นะคะ ที่นนทบุรีไทรน้อยนะคะ หมู่บ้านสวีทโฮมค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ท่านใดสนใจก็ติดต่อสายตรงไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทดลองขับตัดสินใจก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอเล่มอีก สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ มีเวลาให้ตัดสินใจกันนะคะทุกคน เกียร์ออโต้เข้านิ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ